มารุช็อปร้านบริการเติมโรบัคระบบ วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass สูงถึง rate สิบห้า และยังรับกดผล game pass rate สิบ เช่น Blox Fruits King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย อีกทั้งยังมีบริการไก่ตันเขาก็มี ถ้าใครสนใจสามารถคลิกดูได้ที่หน้าเว็บหรือบริการเพจได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่ไม่น่ารักเนี่ยนะครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะเรามาอยู่กันในช่วงที่มีชื่อว่าสปอยไม่พักเลยนะครับผมนะฮะสปอยไม่พักไม่ผ่อนไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับผม จี เอ็ม จ๋านะครับผมนะฮะสปอยอย่างเดียวนะครับผมไม่เคยคิดที่จะอัปเดตนะครับสปอยแต่สากกะเบืออะไรก็ไม่รู้นะครับผมนะทางผู้พัฒนานี่คิดอะไรอยู่ก็ไม่ทราบนะครับผมนะฮะซึ่งส่วนตัวพี่เองเนี่ยนะครับผมนะคืออยากจะย้ายเกมไปเล่นเกมอื่นแย่แล้วนะครับคุณผู้ชมฮะซึ่งเกมตอนนี้เนี่ยนะครับผมนะมันไม่ได้อัปเดตมานานนะครับผมมันก็ไม่ค่อยมีอะไรจะทำแล้วนะครับผมนะบางคนเนี่ยอาจจะมาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยพี่ผมเจอพี่อยู่ในเกมนู้นนะผมเจอพี่อยู่ใน map นี้นะก็มันไม่ใช่ร่างแยกนะครับผมนั่นนั่นคือตัวกูเองนั่นแหละนะครับผมนะก็คือแบบไปสิงเกมนู้นบ้างไปสิงเกมนี้บ้างนะครับผมเพราะว่าเกมหลักของพี่เนี่ยคืออย่าง Blox Fruits เนี่ยมันไม่ยอมที่จะอัปเดตสักทีนะครับผมมีแต่สปอยนู่นสปอยนี่สปอยเล็กสปอยน้อยสปอยใหญ่สปอยอะไรนักหนานะครับผมนะทำไมไม่บอกเลยว่ามึงจะอัปเดตหรือไม่อัปเดตบางทีมันอาจจะสปอยว่าเฮ้ยอัปเดตแน่นอนนะวันอาทิตย์หน้านะอัปเดตแน่นอนเนี่ยหนึ่งเดือนข้างหน้านะประทานโทษนะครับผมนะหนึ่งเดือนข้างหน้าชาตินี้หรือชาติหน้านะครับผมนะคือถ้ามึงไม่อัปเดตเนี่ยมึงก็ไม่ต้องให้ความหวังกูก็ได้เออกูจะได้ไม่ต้องรออะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะโอเคผมนะก็บ่นมาเยอะนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันก่อนนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยนะครับผมพี่มีคำถามว่าไอตัวละครที่ยืนอยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมเนี่ยนะครับผมนะพี่แต่งตัวเป็นใครในวันพีชนะครับผมนะฮะใครตอบถูกเนี่ยนะครับผมนะก็เออก็ก็ตอบถูกนั่นแหละนะครับผมก็ไม่มีอะไรให้นะครับผมนะก็เป็นการทายเล่นๆในกันนะครับผมนะทรงผมแบบนี้นะครับผมนะเสื้อสีนี้นะครับผมนะดูจากข้างหลังแบบนี้หัวเกรียนๆแบบนี้นะครับผมนะตอบเลยนะครับผมนะว่าชื่ออะไรนะครับผมนะคอมเมนต์ให้พี่ทีละกันนะครับผมนะฮะโอเคฮะตอนนี้ก็นอกเรื่องมาไกลนะครับผมนะเดี๋ยวเราตัดเข้าเนื้อหาหลักกันเลยนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับอันดับแรกเลยเนี่ยเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมมาดูอะไรสักนิดหนึ่งนะครับผมนะฮะในช่องพี่นั่นเองนะครับก็ช่องของพี่เนี่ยนะครับผมนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้เนี่ยนะครับว่าช่องพี่ทำเกี่ยวกับอะไรนะครับผมนะก็เกี่ยวกับ Blox Fruits ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นคลิปแนวจัดอันดับนะครับผมนะแนวสาระเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะบางคลิปก็ไม่มีสาระเลยนะครับผมนะก็ทนดูกันไปละกันนะครับผมนะโอเคผมก็มีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปฟังสปอยกันเลยนะครับผมนะไปกันเลยครับต่อมานะครับผมนะเราก็อยู่ในหน้าของทวิตนั่นเองนะครับผมนะซึ่งเป็นทวิตของ MyGame สี่สิบสาม หรือว่าไอเลสหัวแดงนั่นเองนะครับผมนะซึ่งเป็นหนึ่งในแอดมินนะครับผมนะหรือว่าใครๆก็บอกว่าเฮ้ยมันก็เป็นแอดมินนั่นแหละเออมันก็แอดมินนั่นแหละนะครับผมนะกูพูดผิดขออภัยด้วยละกันนะครับผมนะฮะซึ่งเขาโพสต์มาแล้วนะครับผมนะสิบสี่ชั่วโมงแต่ว่าทำไมกูเพิ่งรู้นะครับผมนะทำไมมันไม่แจ้งเตือนพี่เลยนะครับผมนะกูทำคลิปช้าอีกแล้วนะครับผมนะชาวบ้านชาวเมืองเขาลงคลิปไปหมดแล้วนะครับผมน้องๆแต่ไม่เป็นไรนะครับผมนะเราจะอธิบายแบบบ้านๆนะครับผมนะแบบเข้าใจง่ายฉบับแบบมินิกระเป๋าอะไรประมาณนี้นะครับผมนะพูดคำสองคำแล้วรู้เรื่องเลยนะครับผมนะเขาบอกว่าเออ ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกเดี๋ยวขออนุญาตแปลดีกว่านะครับผมนะรู้เรื่องเลยนะครับผมนะอ่าเขาบอกว่านะครับผมนะเรากำลังเพิ่มกลไกนะครับผมในการพุ่งแบบใหม่นะครับผมนะให้กับ Blox Fruits นั่นเองนะครับทำให้การเคลื่อนที่ไปรอบๆนั้นนะครับผมนะดูง่ายขึ้นแล้วก็อะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะเท่าที่แปลมานะครับผมนะขนาดแปลไทยเป็นไทยกูยังงงเลยนะครับผมนะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันดีกว่านะครับผมนะฮะว่ามันเป็นยังไงนะครับผมนะไปดูกันเลยครับมาเริ่มต้นคลิปมาเนี่ยเฮ้ยคุณผู้ชมฮะรู้สึกว่า step มันจะเป็นการ grapple หรือเปล่านะครับผมนะฮะค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับผมนะดูฮะ โอ้แอนิเมชันนะครับผมนะในการกระโดดในการ dash นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ อ่ามีการแบบว่าสปริงแบบเออแบบเอ้ยมันเท่ขึ้นคุณผู้ชมฮะรู้สึกได้ถึงความเท่นะครับผมนะแต่ว่ามันแอนิเมชันมันจะทำให้เรา lag หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวดูฮะตอนที่มันกระโดดนะครับดูฮะ แม่งโคตรเท่นะครับผมนะเป็นแอนิเมชันที่แบบโอ้โหละลายคุณผู้ชมฮะคุ้มค่าจริงๆนะครับผมนะฮะกับการรอคอยทั้งสี่เดือนนะครับผมผู้ชมฮะแต่ก็มีบางข้อมูลนะครับผมนะที่พี่รู้มาเนี่ยเขาบอกว่าจะอัปเดตภายในอาทิตย์นี้นะครับผมนะอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะจริงหรือเปล่านะครับผมนะก็ต้องรอลุ้นอีกแหละนะครับผมนะฮะซึ่งเราสังเกตได้นะครับผมนะเป็นการเพิ่มแอนิเมชันในการ dash นะครับผมนะแล้วก็รู้สึกว่าท่า grapple ของเขาเนี่ยนะครับผมเห็นไหมฮะอ่าเนี่ยมันจะมีลำแสงไม่ใช่ลำแสงดีมันจะมีเอฟเฟกต์ที่เท้านะครับผมนะเป็นสีแดงๆนะครับผมนะอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันขึ้นอยู่กับสีฮาคิของเราหรือเปล่านะครับผมนะฮะก็ไม่แน่ใจนะครับก็ลักษณะจากการดูแล้วเนี่ยนะครับผมแอนิเมชันในการโดดจากที่สูงก็รู้สึกว่าทำได้ดีนะครับผมนะฮะก็คะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่นะครับผมนะให้ไปเลยประมาณสิบเอ็ดนะครับผมนะถามว่าทำไมให้สิบเอ็ดนะครับผมนะมันเท่เกินนะครับคุณผู้ชมฮะโอเคผมก็คลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะก็เป็น spoil แบบโง่ๆอันนึงนะครับผมนะก็นั่นแหละนะก็ไม่รู้จะ spoil อะไรตั้งหนานะครับผมนะจะบอกว่าอัปเดตก็อัปเดตมาเหอะถ้าจะบอกว่าไม่อัปเดตก็บอกมานะครับผมนะจะได้ไม่ต้องรอนะครับผมนะจะได้เปลี่ยนเกมเล่นนะครับผมนะฮะโอเคผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับผมนะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบข่าวสารอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับ Blox Fruits นะครับผมนะอย่าลืมกดติดตามช่องพี่ด้วยละกันนะครับผมนะไม่พลาดข่าวสารแน่นอนนะครับผมนะอาจจะมาช้านิดนึงนะครับผมนะฮะแต่ไม่เป็นไรนะครับผมแต่มาแน่นอนนะครับผมนะฮะโอเคผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
So you're still thinking.